อ้าวก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Vega Bad Bad Channel กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดหนึ่ง Alpha นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว seed ที่ทุกคนต้องตะลึง อ่ะ ตะลึงยังไง ก็คือมันจะมีเอ่อ อธิบายไม่ถูกอ่ะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเป็นท่านผู้ชมดูดูด้วยละกัน ถ้าใครตาม seed ที่ผมพิมพ์ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์อีกครั้งนะครับ สำหรับคนที่ไม่ทันนะฮะ นะฮะทำไมวะ อ่า แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ฉันรอแสงแดดยามฟ้ากลับมาเพื่อรักเธอ อ่ามาแล้วนะครับ อะไรเนี่ย แล็กชิป อ่าพอเราอยู่พออยู่ตรงประมาณแบบนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นท่านผู้ชมจะว่าเป็นซีปกติซี ซีปกตินะซีปกติใช่ไหมครับ ผมขอบอกอะไรอย่างหนึ่งไว้ด้วยนะครับ ผมไม่ปกติร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เพราะผมได้ทดสอบมันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมจะเจาะตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ หรือตรงนี้ก็ได้ แต่ผมจะเจาะตรงนี้แล้วกัน ทำให้ท่านผู้ชมสบายใจเลย ผมจะเจาะไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอเอ่อ mostly stone break แหละ อาจจะไม่มีก็ได้ นี่ไงผมเจอแล้ว เนี่ย แล้วก็เอา แล้วก็ทุบมันเข้าไปเลยครับ แล้วก็จะได้อย่างนี้ อ่า ให้ท่านผู้ชมรบกวนทำการลงไปตามที่ผมลงไปแบบนี้นะครับ ทางแบบนี้ไม่ต้องไปสมมันนะครับ มันประตูมันไม่ถูกต้อง มันมีแค่ประตูเดียวคือยังไงดีวะ มันซับซ้อนอ่ะ หาประตูแผ่นดินให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าหาเจอมีโอกาสที่จะหาประตูไปมังกรนี่ก็มีโอกาสสูงมากอยู่เหมือนกันนะครับ อะไรเนี่ย เจาะดูดีกว่า อ่า อันนี้คือจุดแรกนะครับ ขอไปด้วยครับ เออ คือเสียงของผมมันเพี้ยนยังไงไม่รู้ อ่า ไม่ต้องไปสนใจมันครับ แล้วก็ไปตามภาษาของเรา เออ ไปทางไหนดีวะ ผมขอลองเจาะตรงนี้ดูก่อนละกัน เผื่อมันเจออะไรขึ้นมาบ้าง ไม่เจอครับ ปกติเครื่องผมก็แหลกอยู่แล้วครับ ยิ่งอัดคลิปเข้าไป โอ้แหลกใหญ่เลย ไม่มีนะครับ เราก็กลับ เราไม่ต้องไป take care อะไรมากนะครับ มาตามทางทางนี้ เออ ใช่ ใช่ทางนี้ไหมวะ หลงไงนะเนี่ย อ่ะ ผมเจาะเข้ามาตรงไหนก็ไม่รู้ เออ โอเคนะครับ พอเราได้ทำแบบนี้มาแล้วใช่ไหมครับ เนี่ย มันจะอยู่ข้างใต้นี้ไม่ไปทางอื่นนะครับ นี่ครับ สปาวตรงตรงเดียวของโลกเนี้ย เนี่ยครับ ดวงตาเอนเดอร์ไอเนี่ยมันทุบออกไม่ได้นะครับ ถ้า ถ้าหาเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดหนึ่ง อัลฟาเนี่ยสามารถไปประตูมังกรได้เนี่ย ผมถือว่าสุดยอดเลยครับ หาแบบนี้แป๊บเดียวก็ไปได้แล้ว อ่า เซลฟี่นิดนึงทุย นะครับ ไปแล้วไปหาห้องสมุดร้างกันทีเนี้ย ท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยคุ้น ท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยคุ้นตาหรอกนะครับ ห้องสมุดอ่ะ แต่ผมเจอมันมากับตาแล้วผมถึงได้พูด เอ้า กูก็พูดแปลกเว้ย อยู่ไม่ไกลกันจากจากสปาวอินเดอร์นี่แหละ อ่า อยู่ไหนวะ ซับซ้อนจัง หลงแล้วเนี่ย ใช่แล้วครับ ผมหลงจริงๆด้วย เออ เวรกรรม นี่ อ๋อ เจอแล้ว โอ้โห เอาซะกูตาลายหมดเลย เนี่ยครับ คนส่วนมากจะไม่ค่อยเจอ อ่า แต่ว่าผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ ซีดนี้เป็นซีดที่ดีที่สุดเท่าที่ผม เท่าที่ผมเจอมาแล้ว เพราะว่าซีดนี้ผมว่ามันน่าจะรวบรวมแทบทุกอย่างไว้เลยแหละ คราวนี้ผมไม่เซลฟี่แล้วกัน เพราะห้องสมุดมัน เออ มันรกร้าง มันสกปรกยังไงไม่รู้ อ่ะ แล้วเราก็เจอกันแล้วนะครับ แล้วเออ อยู่ไหนวะ แล้วเราจะเจอกล่องอยู่บนชั้นหนังสือนะครับ ในนี้ก็จะมีแค่กระดาษแค่สามชิ้นนะครับ แล้วเราก็เอาออกมานั่งอ่านแล้วก็ทำเป็นบ้านเรียทุยนะครับ อ่า ส่วนที่ตั้งของห้องสมุดดูตามแผนที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมไม่เห็นมุมขอเนี้ยแป๊บนึง เออ ผมทำเป้าหมายชัดเจนเลยนะครับ เอา เวรกรรม โอเคนะครับ เราจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ เพราะมันซับซ้อน ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย ไอ้ขาวๆนี่ แล้วอยู่ตรงแถวๆบ้านเราไหมเจาะออกมาแบบนี้เราจะเจอห้องสมุด ส่วนประตูมังกร เออ ใจเย็น ใจเย็น ส่วนตรงนี้เราจะอยู่ห่างจากตรงนี้พอสมควรเลยนะครับ ก็คือมันแผนที่ไม่ได้บอกไว้เลยว่ะ เออ นี่ครับ เราจะเจาะประมาณนี้ก็ได้ เราจะเจอทางแบบนี้ไปเลย เนี่ย งอ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมผมก็ต้องขอจบคลิปกับ Seed Final Seed นี้เป็นเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อือหือ มีของแถมอีก
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.